ต่อเติมพื้นที่ใช้สอยสำหรับข้างบ้านให้คุ้มค่าที่สุด ในการต่อเติมพื้นที่ใช้สอยสำหรับข้างบ้านนะครับ ให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ ก็คือแบบนี้เลยนะครับ เราก็จะมีงานหลังคานะครับ หลังคาเนี่ยเราจะใช้เป็นหลังคาเมทัลชีท PU โฟมนะครับท้องเรียบนะครับสีฟลอยด์หรือสีเงินนั่นเองนะครับ โครงสร้างหลังคานะครับ เราจะใช้เป็นหลังคาไซส์ M นะครับไซส์ M ยังไงนะครับ เหล็กอาเสนะครับที่วิ่งเป็นกรอบนะครับ รอบนอกเนี่ยเราใช้เป็นขนาด 3 คูณนิ้วครึ่งนะครับ ส่วนอาเสหลังรางน้ำเนี่ยเราใช้เป็นขนาด 3 คูณนิ้วครึ่งเหมือนกัน แล้วก็เหล็กจันทันเนี่ยเราก็ใช้เป็น 3 คูณนิ้วครึ่งเหมือนกันนะครับ ระยะแอดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 90 เซนนะครับ ส่วนแปรคู่นะครับเราใช้เป็นขนาดเหล็กนิ้วคูณนิ้วนะครับ ระยะแอดจะอยู่ที่ประมาณ 60 เซนนะครับรางน้ำนะครับแบบนี้เลยใช้เป็นสเปคบริษัทเลยนะครับขนาด 8 นิ้วนะครับแล้วก็บวกท่อ PVC เนี่ยขนาด 3 นิ้วนะครับเราวางท่อ PVC เนี่ยถี่มากเลยนะครับจะมีทั้งหมด 5 ที่นะครับที่ที่1นะครับจะมีจุดนี้นะครับแล้วก็จุดที่ 2 ตรงนี้นะครับจุดที่ 3 จุดที่ 4 จุดที่ 5 ข้างหลังบ้านเลยนะครับในส่วนนี้นะครับเราวางถี่เพราะว่าตรงนี้จะเป็นพื้นที่สวนหย่อมของโครงการนะครับแล้วก็จะมีต้นไม้ค่อนข้างเยอะนะครับเรากลัวที่ว่าใบไม้เนี่ยจะไปอุดท่อน้ำทิ้ง แล้วจะทำให้น้ำล้นรางได้ เราก็เลยวางน้ำทิ้งเนี่ยค่อนข้างถี่นะครับแล้วเราก็จะมีตัวดักใบไม้เนี่ยด้านบนด้วยนะครับในส่วนนี้ถัดมานะครับไฟนะครับกล่องเหลี่ยมนะครับจะเป็นไฟแสงสีขาว สามารถเลือกไฟแสงได้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นแสงสีขาวหรือแสง warm white นะครับถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของไม้ระแนงนะครับไม้ระแนงเนี่ยจะตีจากหลังคาลงมาประมาณ 1 เมตรนะครับระแนงจะเป็นตีแนวนอนนะครับขนาดไม้ระแนงจะอยู่ที่หน้า 3 นิ้วนะครับตัดขอบนะครับตรงนี้จะทาสีขาวนะครับในส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นสไตล์โมเดิร์นเลยนะครับแล้วก็จะมีพื้นนะครับพื้นตรงนี้นะครับเราลงเสาเข็มหกเหลี่ยม 6 เมตรนะครับเป็นแบบปูพรมแล้วก็ปูกระเบื้องขนาด 40คูณ40นะครับแบบนี้นะครับใครที่อยากใช้พื้นที่ใช้สอยให้คุ้มค่าที่สุดนะครับลองต่อเติมแบบนี้กันดูครับ